พุทโธ สุสุโธ กรุณามหันนโว บท สวดทำวัดเช้า ในรัตนตย คาถา บทนี้ พุทโธนั้นหมายถึงสัมมาสัมพุทโธ แปลว่าผู้ตรัสรู้ได้โดยชอบด้วยพระองค์เอง แปลเป็นสาภาษา ร่วมสมัยก็แปลว่าผู้ค้นพบ ความรู้ ที่เป็นสัจจะ แท้จริง ด้วยตัวเอง คือพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น สุสุทโธ หมายถึงผู้ บริสุทธิ์ สุสุทโธ หมายถึงผู้บริสุทธิ์ เป็นพระอรหันต์ หมดจดจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ไม่มีความขุ่นมัว แตะต้อง กายและจิตใจ ทั้งนี้เพราะกำจัด อาสวะคือความขุ่นมัวสี่ประการออกไปได้ เด็ดขาด กามาสวะ ความเศร้าหมองทางจิตใจ เพราะกาม ภวาสวะ ความเศร้าหมองทางจิตใจ เพราะภพหรือเพราะกรรมกรรมภพอุปปัตติภพ กรรมภพก็คือความเกิดขึ้นแห่งกรรม อุปปัตติภพก็คือความเกิดขึ้นแห่ง ภพชาติ ต่อไปอีกหลายครั้งร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง ทิฏฐาสวะ ความเศร้าหมองเพราะทิฏฐิ ความเห็น ส่วนตัวและก็ก่อให้เกิดความดื้อรั้นเพราะมันไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไปตามทำนองคลองธรรม ไม่ถูกต้องเพราะไม่นำมาซึ่งความ สุข ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขที่แท้จริง แล้วก็อวิชชาสวะ คือความเศร้าหมอง เพราะไม่รู้ เพราะหลงเพราะมืด เพราะมีอวิชชา เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์นั้นบริสุทธิ์แล้ว มหันนโว ผู้ประกอบด้วยพระคุณ พระกรุณาคุณ ไม่ใช่กรุณาธิคุณนะ พระกรุณาคุณ ดุจห้วงมหันนบ คือห้วงน้ำใหญ่ จากมหาสมุทรทั้งสี่ก็ยังน้อยไป กรุณาของพระพุทธองค์มากกว่านั้น